SMG on Tour
สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาพิชมนนะคะ ในรายการ SMG News Channel ในช่วง SMG on Tour นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่โรงแรมสยาม at Siam Design Hotel กรุงเทพมหานครค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจภายใต้การดำเนินงานของกลุ่มสยามกลการของเราค่ะ และไฮไลท์วันนี้นะคะ ที่จะพาสายกินสายอาร์ตมาเที่ยวมาชมกันที่นี่ก็คือ ร้านอาหาร Chim Chim Bangkok ที่โรงแรมสยาม at Siam Design Hotel แห่งนี้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่เคสนะคะ พี่เคสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะอาจจะรบกวนให้พี่เคสช่วยพาเราทัวร์ร้านชิมชิมกันสักหน่อย
ได้เลยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารชิมชิมของเรานะคะ จุดเด่นของชิมชิมก็คือ never chim never know ค่ะ เลยอยากให้มาลองชิม อยากให้มาลองรู้จักกับอาหารและเครื่องดื่มดีๆของชิมชิมของเราค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
มุมที่คนนี้ชอบถ่ายรูปเขาก็จะมากันเป็นกลุ่ม แล้วเขาก็จะไปนั่งกันตรงมุมโซฟาชุดโซฟาตรงนู้นค่ะ
บอกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นี่คือก็ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราทำแบบเป็นเหมือน custom made ทำแต่ละตัวให้มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งเวลาถ่ายรูปออกมาสวยมาก ก็ต่อไปก็เป็นจานแรกของเรานะคะ ที่อยากจะนำเสนอวันนี้ก็เป็น Avo and Gaflax Bagel ค่ะ ไอเดียในการทำตัวนี้ค่ะจะคล้ายๆ Egg Benedict แต่ว่าเรามีการใส่ความ healthy เติมซอส มีซอสที่เราทำด้วยตัวเราเอง homemade ทุกวันเหมือนกันค่ะ ส่วนจานต่อไปของเราก็จะเป็นพิซซ่าคาโบนาร่านะคะ วันนี้คือเดี๋ยวทางเชฟเราก็จะเริ่มทำสดๆ ตั้งแต่นวดแป้งเลย ซอสคาโบนาร่าเราเป็นซอสคาโบนาร่าที่เราทำขึ้นมาเอง homemade ไฮไลท์ของมันคือจะทานคาโบนาร่าให้อร่อยต้องมีไข่แดงสดๆค่ะเราก็จะตอกไข่แดงสดๆเข้าไปด้านบน
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูของร้าน Chim Chim Bangkok ในวันนี้นะคะ น่าชิมน่าทานสมชื่อเขาเลยจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะ SMG Channel ในช่วง SMG on Tour นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ